สวัสดีครับผม Bbadger นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้การถ่ายแบบปลอดภัยไปแล้วใน EP ที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเบรกหรือการหยุดเซิร์ฟสเก็ตกัน ในแบบแรกนี้ผมใช้ชื่อว่าการสละยานครับ โดยการฝึกก็คือเหมือนเดิมครับ ให้ใช้แขนด้านหน้า จับเข่า หน้าแล้วก็ล็อกไว้ครับ หลังจากนั้นก็คือใช้เท้าหน้าถีบไปด้านหลัง แล้วก็ใช้เท้าหลังถีบมาด้านหน้านะครับ ลองสังเกตให้ดีนะครับ อันนี้เป็นภาพช้าๆนะครับผม ฝึกแบบนี้ครับ วนไปครับ จนคล่องแล้วก็ เดี๋ยวไปลองใช้งานจริงเลยครับว่า เวลาใช้งานจริงเนี่ย จะต้องทำยังไงนะครับ ให้สังเกตดูนะครับผมเท้าหน้าผมจะปรับ ให้ชี้มาด้านหน้า แล้วก็เท้าหลังเนี่ยจะบิดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ก้าวมาด้านหน้า แค่นี้ครับท่านี้ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นท่าที่ผมว่าปลอดภัยที่สุดแล้วครับ ทีนี้เราก็มาดูแบบช้าๆนะครับ เวลาฝึกก็พยายาม นะครับทำช้าๆครับไม่ต้องเร็วมาก แล้วก็ ใช้ มือด้านหน้านะครับ ช่วยจับเข่านิดนึง เพื่อเป็นการประคองตัวของเราให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็เพื่อบังคับไม่ให้เท้าหน้าเราเนี่ยถีบบอร์ดไปไกลจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นก็จะได้เดินไปเก็บบอร์ดแบบผมนะครับ วิธีต่อไปในการเบรกนะครับ ก็คือการชะลอความเร็วแล้วก็เบรก วิธีนี้เราจะใช้เท้าด้านหลังนะครับ ค่อยๆชะลอความเร็ว จนสามารถหยุดการเคลื่อนที่ของบอร์ดได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับก็คือตอนฝึกเนี่ยให้เรา จับเข่าด้านหน้านะครับ แล้วก็กด แรงไปที่เท้าและบอร์ด ก่อนนะครับ โดยตัวผมเองเนี่ยจะมีเทคนิคนิดนึงก็คือให้เราใช้บริเวณส้นเท้านะครับ ลงไปแตะพื้นนิดนึงก่อน แล้วค่อยๆเหยียบให้เต็มเท้าอีกทีนึงนะครับ อย่าเหยียบ ไปเต็มเท้าเลยทีเดียว เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะมีภาพตัวอย่างให้ดูว่าทำไมถึง จะต้องเอาส้นเท้าลงก่อนครับ จากภาพตัวอย่างนี้คือการที่ผมลงเท้าเร็วเกินไป แล้วก็ไม่ได้เอาส้นเท้าลงก่อนนะครับ ก็เลยทำให้เกิดการเสียหลักในลักษณะแบบนี้ เวลาทำก็ ช้าๆหน่อยครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันยากไปก็ใช้วิธีแรกที่ผมสอนไปนะครับ ก็จะง่ายกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่าครับ วิธีการเบรกของ Bbadger ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมลองนำกลับไปใช้กันเนาะ แล้วก็ยังไงฝากติดตามที่ช่อง รวมถึง EP ต่อไปที่จะเป็นการสอนการขึ้นบนบอร์ดที่ถูกวิธีด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ สวัสดีครับ